แล้ววันนี้เราก็อยู่กับไดโนเสาร์หัวเลื่อยนั่นเองนะผมโคตรเท่ เราจะมาดูความแข็งแกร่งกันนะผมว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go มาแล้วครับสำหรับตัวแรกยังไงมนุษย์หมาป่าอู้ เฉือนหัวไปอู้อย่างรวดเร็วครับสำหรับไดโนเสาร์หัวเลื่อยครับโหดมากอู้ปักไกลไปครับช็อตนี้ตายไปเลยครับเร็วจัดๆแล้วครับไดโนเสาร์หัวเลื่อยยังไง แค่เอาหัวชนเท่านั้นก็ตายแล้วครับมิโนทอร์อุ้ยโดนกัดหัวไปครับช็อตนี้โอ้โหลากเลือดกันเลยทีเดียวเจอกับไฮด้าครับรอบนี้ยังไงอุ้ยสู้นานอยู่ครับไฮด้าล่วงไปแล้วครับเร็วจะจัดหมาหมู โดนสับไปช็อตนี้กันเด็นเลยครับยังไงไดโนเสาร์ก็ล่วงครับโหดจัดจระเข้ก็ไม่รอดครับช็อตนี้ ไล่ต่อเลยครับยังไงโอ้โหตัวเงินตัวทองครับตัวจิ๋วเดียวเท่านั้นสะบัดหัวไปช็อตนี้เรียบร้อยครับ ตายไปแล้วครับต่อไปมาเจองูยักษ์ครับผมงูเอาหัวติดหัวติดหรือเปล่างูยักษ์กัดไปครับช็อตนี้กัดฟรีสปอร์ตอุ้ยโดนเฉือนแล้วไปช็อตนี้เลือดสาดเลยครับเอาเรื่องจะจัด โหดมากครับสำหรับไดโนเสาร์หัวเลื่อยเจอกับจระเข้ครับผมยังไงงับไปช็อตนี้อู้งับเองตายเองครับ หัวติดกันเลยทีเดียวเจอคมเขี้ยวที่แสนคมครับ จระเข้กัดแล้วตายเองแล้วครับช็อตนี้เหล่านี้ไปเจอกับทหารบ้างเรียบร้อยครับเป็นกับทหารผีครับยังไงอู้งับไปช็อตนี้โคตรโหดเจอกับหมานรกครับโอ้ หมานรกก็ตายครับเจอโกเลมหน่อยเป็นไง ตายแล้วเปิดใส่ตัวเองไปเลยละกันช็อตนี้โอ้ยโหดจัดเลือดสาดครับ โอ้โหแทงทีเดียวตายโกงไปหรือเปล่าครับสำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ ตายเป็นผักเป็นปลาเลยครับช็อตนี้คนธรรมดาจะไปสู้อะไร <laughs> โดนดีดลูกหลังครับตายไปแล้วเฉือนตายไปอีกหนึ่งคนครับยังไงทหารโรมันตายอุ้ยล่วงไปว้าวโดนกินไปแล้วโหดจัดหมาดิอัศวินโอ้ตายเร็วโคตรทหารโรมันยังไง แทงเข้าไปวัวตายไปแล้วครับยังไงครับตอนนี้เอาหัวชนไปครับตายไปแล้วทหารม้า ม้าก็ตายตามไปด้วยอุ้ยถือล่มมาทำไมเนี่ยมันสู้ได้ยังไงยังไงครับตอนนี้โอ้โหจะหมัดจะมวยโดนสับไปก่อนอีกคนนึงยังไงครับ ว้าโดนกินไปแล้วครับโหดจัดว้าโดนแทงโหดโคตร โหดจริงครับแล้วเร็วโคตรครับเครื่องติดครับเครื่องติดโหดจัด หมาตอนนี้ยังไงทหารโอ้โหตายไปแล้วครับทหารนะ มาเจออีกคนนึงครับยังไงโอ้โหมี jetpack ไม่ได้ใช้ครับช็อตนี้ยังไงครับคิงคองตัวนี้ยังไงโอ้โหโดนเตะล่วงไปครับ ทุบไปยังไงล่วงอีกแล้วครับโหดจัดทำเวลาได้สุดยอดไปเลยครับสำหรับตัวนี้ครับไดโนเสาร์หัวเลื่อยครับผมคิงคองตัวใหญ่ขึ้นก็ยังไม่รอดครับยังไงต่อยอยู่ถึกจัดยังไง ต่อยครับตบช็อตนี้ต่อยเข้าไปอยู่โคตรถึกเอาเรื่องครับสำหรับคิงคองตัวนี้มาตัวใหญ่ขึ้นหน่อยฟาดไปโอ้โห โคตรโหดเลยครับ โหดจัดวิ่งหัวก็ติดแล้วหัวติด ยังไงครับตัวต่อไปอุ้ยกัดเดียวตายเลยครับค้อนทุบไป เจอค้อนดูมหน่อยเป็นไงเรียบร้อยครับตายไปแล้วหรือเปล่า อุ้ยตัวใหญ่โดนแทงหัวไปทีเดียวตายเลยครับไม่ได้สู้ครับโอ้โห โหดโคตร หลับในเสาหัวเลื่อยแทงไปขนาดนี้ตายเลยละกันครับช็อตนี้ยังไงครับเจอกับสัตว์ยุคปัจจุบันครับเจอควายครับผมยังไงอุ้ยยังสับอยู่สับ ยังไงครับ เรียบร้อยเหยียบตายไปแล้วหมีขั้วโลกก็ตายไปเหมือนกันครับยังไงควายไทยก็ล่วงไปเหมือนกัน เจอฮิปโปครับช็อตนี้ยังไงสับฮิปโปล่วงไปแล้วครับโคตรเถื่อนเลยครับไดโนเสาร์ตัวนี้แรดก็ไม่รอดครับโดนง่ำไปเลยครับติดปากไปแล้วโอ้โหเร็วโคตร ทำเวลาได้โคตรโหดเลยครับตัวนี้เร็วจัด มาเจอกับช้างตัวนี้ครับยังไงอุ้ยช้างก็ยิงสวนครับแต่ก็ตายไปเหมือนกันครับผมช็อตนี้ เอาเจอมดครับมดยักษ์ครับผมเรียบร้อยมดตายไปแล้วครับเจออะไรเนี่ยกระดึ๊บเหรอ <laughs> กระดึ๊บครับล่วงไปแล้วครับแล้วก็มาเจอแมงมุมครับตัวต่อไปยังไงง่ำเข้าไปโอ้โหโหดจัด แล้วก็มาเจอแมงป่องครับยังไงครับแมงป่องต่อยไปโอ้โหต่อยได้ทีเดียวเท่านั้นเองครับมาเจอด้วงครีมต่อครับยังไงง่ำเข้าไปโอ้ติดฟันกันเลยทีเดียวครับขบเคี้ยวอาหารเคี้ยวเล่นครับผม เลื่อยสุดโหดเจอกับ ตั๊กแตนยักษ์ยังไงครับตั๊กแตนยักษ์จับไปโอ้ยโดนข่วนตายไปเองหรือเปล่าจุดนี้โหดจัด อุ้ยกัดไปไม่สะทกสะท้านครับกระโดดเตะด้วยเอาเรื่องจัด พาราซอครับล่วงไปแล้วครับสำหรับพาราซอมาเจอยุคไดโนเสาร์ผมยังไงครับแองคีโลครับผมอุ้ยสับทีเดียวนั้นดังเฉียบสเตโกครับหางฟาดไปอู้ตายเองครับผม โหดเกินเรียบร้อยครับสำหรับไทรเซราทอปครับเลือดสาดกันเลยทีเดียวไทรเซราทอปอีกตัวเรียบร้อยเหมือนกันครับผมมาครับตอนอย่างต่อเนื่องครับ เก็บหมดอย่างรวดเร็วครับเจอกับกรงเล็บยาวหน่อยโอ้โห โหดโคตรคอยาวยังไง เจือบคอให้โหดจัดครับยังไงครับเฉือนเข้าไปช็อตนี้เรียบร้อยครับ มาที่ตัวยังไงครับตัวจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่าติดลิ้นไปแล้วกระโดดติดลิ้นตายไปแล้วครับโคตรโหด เรียบร้อยครับตายอีกตัวอย่างรวดเร็วครับเจอกับคาโน่ยังไงครับผม ยังไม่ได้สู้เลยครับโหดจัดครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งโคตรเจอกับสไปโนเฉือนท้องเข้าไปโอ้ไส้แตกวะเนี่ย แทงเข้าไปโอ้ รวดเร็วจะจัดยังไง ตายไปอีกตัวแล้วสไปโนตอนนี้มาเจอกับทีเล็กครับจะไหวหรือเปล่าครับ ยังไงเฉือนเข้าไปโอ้ยโหดจัดครับ ร้องจ้ากันเลยทีเดียวผม ทีเล็กเรียบร้อยครับล่วงไปอีกหนึ่งเหลือตัวสุดท้ายครับสำหรับทีเล็กหันไปทางนู้นสิโอ้เรียบร้อยครับเข้าหน้าไปแล้ว โหดจัดครับเป็นฝ่ายชนะไปครับผมสลับไดโนเสาร์หัวเลื่อยสุดโหดนั่นเองนะผม แม่โหดจริงๆครับหน้าตาโหดมากครับ เดี๋ยวลองจัดยกพิเศษหน่อยดีกว่าไปเจอแบบบอสเลยดีกว่าครับอย่างนี้มาครับรอบนี้มาเจอกับ map บอสครับผมมีอัศวินมากมายครับกับบอสอัศวินนะผมแล้วก็ยังมีบอสอีกมากมายนะผมสัตว์ประหลาดเยอะแยะเลยครับมาดูกันว่าจะสามารถต่อกรกับบอสผู้นี้ได้หรือเปล่าครับมีบอสไดโนเสาร์ด้วยครับผมแล้วก็ไดโนเสาร์คิงครับคิงไดโนเสาร์โคตรโหดราชาไดโนเสาร์แล้วก็มีคิงคองครับจบด้วยที่บอสตัวใหญ่สุดนั่นคือบอสคิงคองสุดโหดนั่นเองนะผมไปครับ let's go มาครับยังไงช็อตนี้เจอกับทหารก่อนเลยอาหารกบอยู่แล้วครับโดนลุมก็ไม่หวั่น ฟันเข้าไปตายเองหรือเปล่าอู้โดนงับลอย <laughs> ลอยกันเลยทีเดียวครับ อุ้ยติดครับติดยังไงแม่ตัวใหญ่ก็ถือท้าครับผมจะผ่านบททดสอบนี้ได้หรือเปล่าปาโล่ไปอุ้ยอย่างกับกัปตันอเมริกายังไงครับกับบอสทหารอุ้ยทิ้งดาบทิ้งโล่แล้วจะใช้หมัดต่อยหรือเปล่า <laughs> หมัดมวยก็มาหยิบมาปาใส่หน้า กัปตันอเมริกาล่วงไปแล้วครับโดนฟาดเข้าไปครับผม โอ้โหจัด ตอนนี้ล่วงไปแล้วครับยังไงครับ ถือว่าตกรอบเลยหรือเปล่าครับเดินไปไหนครับช็อตนี้ไปหาเลยอ่ะ โอ้ ระเบิด โอ้แล้วก็แพ้ไปแล้วเรียบร้อยครับแม่แข็งแกร่งแต่เถอะท้าผมตัวใหญ่เกินครับโอ้โห หน้ากากแตกกันเลยทีเดียวผมเหลือแต่ฟัน <laughs> โคตรโหด